สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC แฟนคลับช่องของเสี่ยเอกแฟนเพจสองสู่ผู้สุคนครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้เมนูแซ่บๆมาฝากมาตอนพี่น้องนั่นก็คือเมนูทอดหมูกรอบนี่พี่น้อง หลังจากที่หมักหมูไว้แล้วก็เอามาทอดน้ำมันกำลังเดือดพอดีพอดีเลยสำหรับเช้านี้เนาะ หมูนี่ผมก็ไปซื้อมาแช่ฟรีซไปน่าจะ2-3อาทิตย์แล้วล่ะ ชิ้นนี้เนาะ มันเป็นชิ้นใหญ่ๆใหญ่พอสมควรพี่น้อง หนึ่งชิ้นมันสิตกอยู่ประมาณ193บาท พอเราเอามาแล่ออกก็อย่างพี่น้องเห็นนั่นล่ะครับนี่ก็สิได้อยู่ประมาณ6-7ชิ้นเนาะ นี่193บาทนี่ได้หลายเด้อครับพี่น้องลองเอาไปตีใส่ผู้ที่เขาเพิ่นเฮ็ดขายเนาะกะเพราหมูกรอบจานละ45หรือว่า40บาทเนี่ยโอ้กำไรก็พอสมควรอยู่เดะครับ นี่เว้าถึงเรื่องทอดหมูต่อผมก็เป็นผู้ถ่ายดอก แต่ผู้เมียน่ะเป็นผู้ทอดนี่เอามาซอยให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะเฒ่ากันนะสุกไปว่าซั่นหลังจากที่ทอดแล้วนี่ก็สิชิ้นแรกนี่เอามาเทสก่อนว่าหมูมันได้ที่บ่มันนุ่มบ่มันกำลังพอกินบ่ถ้ายังบ่ได้ก็ต้องเอาไปลงกระทะทอดใหม่เพื่อบ่ให้มันกินสุกๆดิบๆเพราะว่าโรคภัยกับเนื้อกับหมูเนี่ยมันมาเนาะพี่น้องนั่นก็คือโรคหูดับเราก็บ่อยากกินอาหารที่แบบว่าดิบๆสุกๆเนาะเพราะว่าสุขอนามัยหลายๆอย่างผมก็เป็นท้องเสียมาคือกันช่วงนั้นเนาะญ้อนกินสุกๆดิบๆนี่ล่ะก็เลยเอ้าเว้าแล้วก็ซิมก่อนจั่งเว้าต่อซั้นดอกนี่คลิปนี้เป็นคลิปเบื้องหลังก่อนถ่ายทำหรือว่าก่อนเอามาตัดเป็นคลิปยาวๆให้พี่น้องเบิ่งนี่หลังจากที่เฮ็ดแล้วนี่ก็เป็นการตัดอีกคลิปหนึ่งผมก็เอามาผสมประสานกันไปหว่างหนึ่งก็ยังบ่อาบน้ำรอบนี้ก็อาบน้ำแล้วก็มาเทสชิ้นที่สองที่สามต่อรอบนี้นี่ดูดีจักหน่อยก็ให้เห็นหน้าจักหน่อยหนึ่งซั้นดอกว่านี่เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดซั้นดอกเป็นตาแซ่บบ่ผมว่าเด้ นี่ เอาจริงแล้วเด้ เอาจริงแล้วนะ มีขาอิหยังน้อยๆ ลายๆ มา อ้นอัวอีหลีเด้ แมวน้อยนี่ แมวน้อยมื้อโตนี้ มักอ้นอัวคักพี่น้องเอ้ยนะ ชิ้นที่สามที่สี่ก็ซอยไป ผู้ทอดก็ทอด ผู้หั่นก็หั่น เดี๋ยวจั่งซิมนำกันซั้นดอก เออ เอามาอีก ข้อยสิหั่นให้อีก ผมว่า ในขณะที่เฮ็ดอยู่น่ะ ก็มีโตก่อกวนมาอีก มาอ้นอัว อยากเฮ็ดซอย ขนาดเป็นแมวเด้นี่ พ่อ พ่อให้หนูช่วยไหม เพิ่นเด้ เพิ่นว่า อ้นอัว อ้นอัวอยู่นั่นน่ะ อยู่ซาดนั่นล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อ วันหยุดก็ต้องมีแนวแซ่บๆ มาเสิร์ฟ มาต้อนพี่ต้อนน้องให้เบิ่งคือเก่าซั้นดอก นี่หั่นไปหั่นไป อย่าเว้าดู๋ หั่นไป หั่นไปให้มันมีศิลป์มีศิลปะจักหน่อยแหน่ บ่แม่นว่าหั่นไปเฮ็ดหยังบ่ได้ นี่เอาลงกระทะ มันทันได้สุก โอ้ โอ้ โถ โถ แซ่บเด้อมื้อนี้ กับข้าวของเช้านี้ ระหว่างเช้านี้ เอา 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 นั่นน่ะ ส่ำจานนี่แหละครับ หมูชิ้นน่ะ นี่ เอาซิมก่อน เป่า เป่าเด้อ มันฮ้อน นี่ โอ้โห ละมุนมาก เอาไปอีกคำหนึ่ง โอ้โห ได้การ ได้การ หมูเจ็ดแปดชิ้นพุ้นเนาะ เนี่ย พี่น้อง ยังบ่ได้ทอดเบิดเด้นะ นี่คือแค่เบื้องต้นมันเถาะ มา หลังจากที่เฮ็ดแล้วก็สิมาถ่ายทำกันเลยซั้นดอก นี่ซั้นดอกว่า มา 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 เจอกันครับ สำหรับเช้านี้ครับผม สวัสดีครับ FC ที่น่ารักของผม ว่าซั่นว่า มา มื้อนี้ผมได้เมนูทอดหมูกรอบแซ่บๆ แซ่บๆ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนซั้นดอก ผมไปเอาอิหยังล่ะ นี่ มาเอาไหม เอาไหม เอาไหม นี่ มาพี่น้องซั้นดอกว่า มื้อนี้มีหมูกรอบ หมูกรอบแบบแซ่บๆ ให้พี่น้องเอากินให้เบิ่งอีกจักคำกันนะซั้นดอก เอา ยก จิ้มแจ่ว นี่วิธีการกินเด้อซั้นดอกว่า เอา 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 สิกินก็กิน อย่าสะฝอยดู กินเข้าไป อย่าสะมาฝอยอยู่นี่ กิน กิน อย่าเว้าดู จิ้มอยู่นั่นล่ะ จิ้มอยู่นั่นล่ะ อ้าว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ผมก็รอลุ้นบรรยายอยู่เดะเดี๋ยวนี้ นั่นน่ะ โอ้โห คำนี้พี่น้อง ผมบอกเลย ละมุนละไม คักกว่ากินสเต็กเนื้อย่างอีกซั้นดอก นี่กรอบกรอบฮ้อนๆ อุ่นๆ เลย ของเช้านี้พี่น้อง นี่ บ่มีส้มตำอย่างเดียว ผมว่าขาดแต่ส้มตำ บอกเลยว่าเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม หมักได้ดีทีเดียว ย้องเมียพร้อมเด้ ในขณะที่กิน มื้อนี้เจ้าเฮ็ดแนวกินแซ่บเฒ่าดอก ขาดอย่างเดียวคือตำบักหุ่ง มื้ออื่นแล้วกันค่อยตำบักหุ่งเนาะ ซั้นดอก มื้อนี้ก็กินแต่หมูกรอบไปก่อน หรือว่าช่วงกลางวัน หรือว่าช่วงแลงๆ เดี๋ยวข้อยสิตำบักหุ่งให้กินเด้อ จิ้มเข้าไปคำที่สอง อีกคำหนึ่ง ซัดเข้าไปทุกคน แซ่บไหม แซ่บเวอร์ไหม เอา ซัดเข้าไปอีก อย่าสะเว้า เว้าอยู่นั่นล่ะ ติดใจ ดูดฮอดนิ้วพู้นน่ะ ตวบตวบ เช็ดมือจักหน่อยหนึ่ง สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปเบื้องหลัง ทั้งเบื้องหน้า และการกำกับ การตัดต่อโดยเฮ็ดงมๆ ซาวๆ ไปก่อน ค่อยๆ เฮ็ดไป ว่าคลิปใดสิดี คลิปใดสิควรสิปรับปรุง คลิปใดควรจะแก้ไข พวกผมก็สิเฮ็ดอยู่จั่งซี้แหละ ไม่มีอะไรที่ประสบความสำเร็จในวันเดียว 2 วัน ปี 2 ปี ทุกอย่างมันมีมูลค่า ทุกอย่างมันมีเวลา เฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่แหละ สำหรับคลิป สำหรับคอนเทนต์ สำหรับการหาคลิปที่มันคิดว่าจะเป็นคลิปบ้านๆ อาจจะมีคนเบิ่งหนึ่งคน สองคน สามคน แต่ล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าโดยดีเสมอมาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ พ้อกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม